ค่ะ วันนี้มาเจอกับช่องป้อมชญาภา แชนแนล อีกครั้งนะคะ วันนี้จะมารู้จักกับเงินต้นเงินเต็มบ้านนะคะ ต้นเงินเต็มบ้านเป็นไม้สายพันธุ์ตระกูลอโกนิมานะคะ มีพัฒนาสายพันธุ์มาอยู่ตลอดเวลาจนถึงปัจจุบันเกือบ ห้าสิบ ชนิด ลักษณะมีลักษณะใบสีเขียวเข้ม ใบสีเขียวเข้มนะคะ เหลือบสีเทาเงิน นี่สีเทาเงินนะคะ เหลือบสีเทาเงิน จนกลายเป็นที่มาของคำว่าเงินเต็มบ้าน มีใบรูปวงรี ปลายแหลมติ่ง โคนมนหรือรูปหัวใจนะคะ ใบที่มีความหนา สายพันธุ์ความหนา กว่าสายพันธุ์อื่นๆ หน้าใบมีลายเป็นพื้นสีเขียวอมสี สีเขียวอมเทาที่ขอบใบ ใต้ใบสีเขียวเข้มนะคะ ก้านใบสีเขียวเข้มด้วย โคนกาบใบมีลายขีดเทาจาง ตรงตรงนี้นะคะ เทาจางอยู่ตรงนี้ เทาจาง เมื่อโตลักษณะเป็นพุ่ม อันนี้ต้นยังขนาดเล็กอยู่นะคะ สูงไม่เกินเมตร เจริญเติบโตก็โตนิยมปลูกกันและวางไว้เป็นประดับในอาคารและนอกอาคารนะคะ เพื่อเสริมเป็นสิริมงคล ความเจริญ ความเจริญรุ่งเรือง ให้กับชีวิตหน้าที่การงานและการมีเงินมีทองกองเต็มบ้านตามที่ชื่อด้วยตามชื่อที่เรียกอีกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องป้อมชญาภา แชนแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ